ทารกในครรภ์กลับหัวหรือยังคุณแม่ดูได้จากตรงไหนบ้าง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงทารกนะคะ ในครรภ์กลับหัวหรือยังคุณแม่จะดูได้จากตรงไหน แล้วก็หากครบกำหนดคลอดแล้วนะคะ ทารกไม่กลับหัวหรือกลับศีรษะเนี่ยคุณแม่จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ทารกในครรภ์นะจะมีการกลับหัวหรือว่าส่วนนำเป็นศีรษะนะคะ ก็คืออายุครรภ์ช่วงปลายไตรมาสที่สาม ก็คือประมาณสักอายุครรภ์ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทารกในครรภ์บางคนนะคะ ก็อาจจะกลับเร็วกว่านี้ก็ได้นะ บางคนเข้าสู่ไตรมาสที่สาม ก็กลับแล้วก็มีบางคนกลับตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สองก็มีนะคะ หรือเด็กบางคนนะคะ อาจจะกลับช้ากว่านี้ก็ได้ไปกลับตอนอายุครรภ์ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์ ช่วงท้องแก่ใกล้คลอดจริงๆก็มี อันนี้ก็คือแล้วแต่ทารกในครรภ์ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นั่นเองค่ะ หากครบกำหนดวันคลอดแล้ว มีอาการเจ็บครรภ์คลอดแล้ว ถ้าหากทารกในครรภ์นะคะ ยังไม่กลับศีรษะ ส่วนนำไม่ใช่ศีรษะนะ อาจจะเป็นท่าก้น ท่าขวาง หรือส่วนนำเป็นท่าอื่นๆเนี่ยคุณแม่จะต้องได้รับการคลอดโดยผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง คุณหมอจะไม่เสี่ยงในการคลอดเองทางช่องคลอดนะคะ ถึงแม้จะมีการกลับศีรษะในทารกในครรภ์นะ คือหมายถึงว่าขณะที่ท้องเนี่ย ถ้าทารกในครรภ์ไม่ใช่ศีรษะเป็นส่วนนำนะคะ ในต่างประเทศเนี่ย แพทย์สูติแพทย์นะคะ อาจจะมีการกลับนะ กลับศีรษะทารกนะคะ จากหน้าท้องของคุณแม่นะคะ แต่ในไทยของเราเนี่ยยังไม่นิยมนะคะ การกลับศีรษะนะ บริเวณที่คุณแม่ขณะตั้งครรภ์อยู่นะ ส่วนใหญ่คุณหมอคือจะรอให้ครบกำหนดคลอดแล้วนะ ถ้าทารกไม่กลับศีรษะ ทารกส่วนนำเป็นส่วนอื่นๆเนี่ย คุณหมอจะเลือกการผ่าตัดคลอดจะปลอดภัยมากกว่าการที่คุณหมอมากลับนะคะ ศีรษะหรือว่ากลับส่วนนำของทารกนะคะ ในช่วงขณะตั้งครรภ์เพราะโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อน หรือว่าเกิดอันตรายต่อทั้งทารกในครรภ์แล้วก็ต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ขณะที่คุณหมอกำลังกลับนะคะ คุณหมอส่วนใหญ่ก็ทำอาจจะในต่างประเทศนะคะ ในคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีเครื่องมือที่พร้อมนะคะ ในการที่จะทำการกลับทารกนั่นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อถึงวันที่กำหนดคลอดแล้วนะคะ ส่วนนำของทารกเนี่ยไม่ใช่ศีรษะเป็นท่าก้นท่าขวางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณหมอจะตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำดูอีกทีนึงนะว่าส่วนนำนั้นนะเป็นศีรษะไหม ถ้าไม่เป็นคุณแม่ก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจสำหรับการผ่าคลอดด้วย เพราะว่าถ้าหากทารกไม่ใช่ส่วนนำเป็นศีรษะนะ คุณหมอก็จะเลือกการคลอดโดยการผ่าตัด ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนั่นเองค่ะ หากคุณแม่ท้องนี้นะคะ ได้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ครั้งต่อไป นะคะท้องต่อไปหากคุณแม่ส่วนนำของทารกเป็นศีรษะ คุณแม่ก็ต้องได้ผ่าตัดคลอดนะคะ คุณหมอไม่เสี่ยงที่จะให้คุณแม่คลอดเองถึงแม้ท้องที่สองเนี่ยส่วนนำเป็นศีรษะแล้วก็ตาม ถ้าท้องแรกผ่าจำง่ายๆเลยว่าท้องต่อต่อไปก็ต้องเป็นผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนั่นเองค่ะ คราวนี้คุณแม่จะมีวิธีหรือว่าจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าทารกในครรภ์ของเราเนี่ยกลับศีรษะแล้ว ถ้าพูดตามความเป็นจริงนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยไม่รู้หรอกค่ะ ว่าส่วนนำของทารกเนี่ยเป็นอะไรทารกกลับศีรษะหรือยังเป็นท่าก้นอยู่หรือเป็นท่าขวางหรือเป็นท่าไหน คุณแม่จะไม่รู้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะรู้ได้จากนะคะหนึ่งคือคุณหมอพยาบาลที่ตรวจครรภ์ซึ่งการตรวจครรภ์นะคะคุณหมอพยาบาลก็จะเรียนมานะคะเป็นการคลำอ่าส่วนนำนะคะส่วนนำเป็นอะไรนะการฟังเสียงหัวใจทารกอยู่ไหนนะคะลักษณะส่วนนำเป็นอะไรเป็นศีรษะไหมอ่ามีบัลลอตเมนต์ไหมหรือว่ามีศีรษะนะคะที่กลมๆแข็งๆอยู่บริเวณอุ้งมือไหมอันนี้คุณหมอพยาบาลเรียนมานะสำหรับการตรวจครรภ์สี่ท่าเนี่ยก็จะทำให้พอรู้ได้คร่าวๆนะคะจากการตรวจหน้าท้องหรือว่าการตรวจครรภ์นั่นเองค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คืออันนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากที่สุดก็คือการอัลตราซาวด์นะคะ หากตรวจหน้าท้องแล้วสงสัยนะคะว่าส่วนนำเอ๊ะอาจจะไม่ใช่ศีรษะเป็นก้นไหมดูนิ่มๆนะหรือเป็นท่าขวางไหมคลำได้เหมือนมีปุ่มข้อศอกปุ่มแขนของทารกในครรภ์นะคุณหมอพยาบาลที่ตรวจครรภ์นะคะก็จะส่งพบคุณหมออัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงว่าส่วนนำของทารกนั้นน่ะเป็นท่าอะไรส่วนนำเป็นศีรษะไหมอันนี้คือการอัลตราซาวด์เนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำมากที่สุดนะคะแล้วก็อันที่สามนะคะก็คือการตรวจภายในค่ะ การตรวจภายในนะคะก็จะไม่แม่นยำเท่ากับการอัลตราซาวด์ซึ่งการตรวจภายในจะรู้ว่าส่วนนำเป็นอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็จะพบว่าน้ำคร่ำแตกนะคะถึงจะรู้บางคนเนี่ยรู้ว่าเป็นก้นก็คือโอ้โหเป็นไงคะน้ำคร่ำแตกแล้วทารกมีการถ่ายขี้เถ้าออกมาตรวจดูแล้วเป็นนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะลักษณะเหมือนก้นไม่ใช่แข็งๆเป็นศีรษะอันนี้ก็คือจากการตรวจภายในที่ก็จะสามารถให้เรารู้ได้นะคะว่าส่วนนำนั้นอ่ะไม่ใช่ศีรษะนะคะสรุปแล้วก็คือการที่จะรู้ว่าส่วนนำเป็นศีรษะหรือทารกกลับหัวหรือยังนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะจะรู้ได้ก็กรณีที่จากการตรวจครรภ์นะคะตรวจหน้าท้องการอัลตราซาวด์หรือว่าการตรวจภายในนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าส่วนนำเป็นศีรษะหรือยังหรือทารกกลับหัวหรือยังฝากท้องตามนัดไปเรื่อยๆเลยนะบางคน ลูกนะคะกลับศีรษะตั้งแต่อายุครรภ์ยี่สิบแปดสัปดาห์บางคนมีความกังวลว่าเอ๊ะจะคลอดก่อนกำหนดไหมซึ่งไม่เกี่ยวกันนะคะส่วนนำไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำให้ทารกคลอดก่อนกำหนดนะคะถ้าไม่ได้มีท้องปั้นท้องแข็ง เนาะหรือบางคนเอ๊ะทารกไม่กลับศีรษะเลยจะทำยังไงดีอยากคลอดเองถ้าส่วนนำเมื่อครบกำหนดคลอดแล้วไม่ใช่ศีรษะนะก็จำเป็นเลยนะคะที่จะต้องผ่าตัดคลอดยังไงคุณแม่ก็ฟังคุณหมอที่ฝากครรภ์ไว้เลยนะคะว่าจะให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวหรือคำแนะนำในการคลอดอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเรื่องของทารกในครรภ์กลับหัวหรือยังเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะและต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ